สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์รูปภาพบน IG นะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้เราโพสต์รูปภาพที่เราจะใช้ปั๊มลงไปเลยนะฮะ หลังจากที่เราแชร์รูปภาพเรียบร้อยแล้วนะผมให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า kmm-th นะครับผมแล้วเราก็เข้าเว็บไซต์แรกตรงนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th.com นะครับผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับผม ก็สำหรับเว็บ KMM นะผมเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวามือล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งก็สมัครสมาชิกกันฟรีๆไปเลยนะครับผมผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมก็ตัวของบริการของเว็บ KMM นะผมจะรวมกันอยู่ที่คำว่าหมวดหมู่และบริการด้านล่างตรงนี้นะผม ในตรงส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมของแต่ละแพลตฟอร์มนะผมที่เราสามารถใช้งานได้นะเราก็สามารถมาเลือกใช้งานกันดูได้นะผมว่าเราจะใช้งานของโปรแกรมของแพลตฟอร์มไหนนะฮะวันนี้ผมจะเลือกเป็นของ IG นะผม หลังจากที่เลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อเลยนะฮะ ในตรงส่วนของบริการนะผมมันก็จะแตกต่างกันไปตามหมวดหมู่ที่เราเลือกนะผมบริการของ IG ก็จะมีทั้งปั้มไลค์แล้วก็ปั๊มผู้ติดตามนะผมให้เราเลือกใช้งานกันนะฮะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวปั้มไลค์ตัวนี้นะผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วขั้นตอนต่อไปเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะฮะก็ให้เรากลับมาที่ IG ของเรานะผม เราก็กดคัดลอกลิงก์มาเลยฮะ แล้วก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้หลังจากนั้นเราก็มาเลือกปริมาณกันได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเลือกปริมาณได้แล้วเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะขึ้นใบเสร็จสีเขียวแบบนี้มานะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อไม่มีปัญหานะผมที่เหลือเราก็แค่รอยอดไลค์เด้งนะฮะ สำหรับตัวใบเสร็จนะผมมันก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆของตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปเมื่อครู่นี้นะผมไม่ว่าจะเป็นบริการที่เราเลือกใช้งานนะฮะลิงก์ที่เราใช้งานปริมาณค่าบริการยอดเงินคงเหลือก็จะแจ้งมาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะผม ส่วนตัวเลขรหัสตรงนี้นะผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเราในกรณีที่เกิดปัญหานะผมเราสามารถคัดลอก ตัวเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมส่งไปใน LINE ของแอดมินนะผมตรงด้านมุมขวามือล่างตรงนี้นะฮะให้เขาแก้ปัญหาให้เราได้นะผมและอีกช่องทางหนึ่งก็คือนี่ครับผมติดต่อฝ่ายสนับสนุนที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เหมือนกันนะผม ก็จะมีเลขออเดอร์แล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาให้ได้ทั้งหมดเลยนะผมสำหรับบริการที่เราเลือกซื้อไปนั้นๆนะฮะและแอดมินนะผมก็สามารถแก้ปัญหาอื่นๆให้เราได้ด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกเติมเงินไม่เข้าอย่างนี้นะผมยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรมของเว็บ KMM นะผมจะอยู่ที่คำว่าเติมเงินที่ด้านมุมซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ก็ช่องทางการเติมเงินก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมสะดวกสบายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code ของทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตและล่าสุดนะผมมีสามารถใช้เหรียญคริปโตในการเติมเข้ามาใช้งานได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เว็บ KMM นะผมมีแนะนำเพื่อนด้วยนะฮะเราสามารถสร้างรายได้กันได้ด้วยนะครับผมก็แค่เพียงคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานต่อนะผมเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองกลับไปดูที่ตัว IG ของผมก่อนนะผม ลองรีเซ็ตดูนะครับผม นี่นะฮะถือว่าขึ้นไวมากๆเลยนะครับผมตัวบริการของเว็บ KMM นะผมตัวปั้มไลค์ตัวนี้นะฮะ นอกจากจะราคาถูกแล้วนะผมก็ยังได้ยอดไวขนาดนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนปกตินะครับผม ตัว AI ของ IG ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะฮะผมก็ใช้งานกับบริการของเว็บ KMM มาตลอดเลยนะครับผม นี่นะฮะก็สามารถดูเครดิตของผมได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมที่เล่น IG แล้วอยากได้ยอดไลค์เยอะๆเนียนๆแบบนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะฮะเว็บ kmm-th.com นะผม ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะฮะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ